สวัสดีครับพี่น้องครับ มุมสูงงามๆบ้านหนองผางครับ แล้วทุกระบบแล้วครับตอนนี้นั่งเล่นกันแล้วครับ รอปั่นไฟครับ ปั่นไฟแล้วก็ออนบอร์ดแล้วก็จบแล้วครับ จะได้เอาทัดขึ้น ครับผมทางรถน้ำก็มาฉีดน้ำให้ครับกันไง เข่าดังแล้วพี่น้อง วันนี้สถานที่กว้างขวางครับ แต่มองจอดรถนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่เพิ่นเจาะทางไว้นี่นะพี่น้อง เห็นเพิ่นเจาะคู่หน้าด้านข้างไว้อยู่นะ ผมก็บ่รู้กันมีทางเข้าทางพุ่นบ่ เดี๋ยวจังได ค่ำๆเดี๋ยวพายางไปเบิ่งครับ
ครับขออนุญาต
พี่น้องเสียบ่เนี่ย แดดหด6 โมงแลง ของสุรินทร์นะครับนี่ นี่แหละครับแดด6 โมงแลง อ๋อฮ้อนแบบฮ้อนจังแดดแบบ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนนี่ดิมื้อเนี่ย ฟ้าวตั้งฟ้าวแล้วครับ บ่ายเหล็กก็บ่ได้โอ้ถุงมือสิพี่น้องเลย สอดมาเลย ครับ จนบ่มีผู้ใดมาทายอย่างเลยอ่ะมันฮ้อนหลาย นอนใต้ท้องรถ ตื่นขึ้นมาเนาะเปียก สาดเบิดผมป๊าด ไปเผลอหลับจังไหนเนาะน้องว่า ลูกน้องพากันว่าไปนอนลี่นอนอยู่ในป่าอยู่ค้าไปแล้วไกลๆติดกับหนองน้ำ ก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้อง ฮ้อนคือเก่า ลมก็ลมฮ้อน ย่านแต่พายุฤดูร้อนอะไรแบบนี้อากาศมัน เป็นจังซี่ ย่านเนาะ น้องแผนกอื่นก็เรียบร้อยไปแล้วครับพากัน ง่ายๆกันไปอาบน้ำอาบท่าครับแต่ส่วนตัวพวกผมเนี่ย มื้อนี้ บ่ได้อาบน้ำสระนี่หรอกครับที่ไปอาบสระใหญ่พี่ ครับ น้ำใสครับน้ำใส นี่ใสปิ้งเลย ครับ นี่ ครับอยู่หน้าห้านตะปูนะครับ มีพระลาน เป็นลานหินพร้อม ครับผม หากันไปอยู่พี่น้องบ่ไหว ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย โอ้ยย่านเกมอีกแท้พี่น้องเลยบ่มีคืนเลยมื้อนี้ ขึ้นมาข้างเทิงเห็นเสา นี่ผมเห็นเสาสองเสา ครับ นี่ ประมาณ ตามสายตานี่ประมาณ3 โล ครับ แล้วก็มีอีกเสาหนึ่งอยู่ทางพี่ มีอีก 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 นี่ เสาหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็มีอีก อยู่ทางนี้ แต่ตำแหน่งที่เราอยู่น่ะ ผมบ่แน่ใจว่ามันต่ำหรือมันหยังบุมัน ครับ นี่ครับ มีอีกสองเสา ระยะทางทุกอันห่างกันประมาณ 3 กิโลทั้งหมดเลย 3 กิโลแบบทางตรงนะพี่น้อง ครับผม เอาเหล้าขาวน้ำแดงน่ะมา เอาเหล้าขาวน้ำแดงน่ะมามื้อหลัง กิน กิน กินอยู่แล้ว <laughs> ไม่แน่นะ หมาหางด้วนนะ แดดร่มลมตกแล้วครับ แอดมินเผยโฉมแล้วครับ โอ้ ฮ้อน บ่มีผู้ใดกล้าออกมาเลยพี่น้อง หยองออกมาถืกแดดนี่แบบแทบจิละลายอะ โอ้ สิเป็นแบบนี้อีกโดนบ่น้อ สู้เป็นเดือนพุ้นติฮะ เดือนสองเดือนมาละ มันเป็นฟ้าแบบบ่มีเมฆบ่มีหยังเลยนะพี่น้อง เป็นแจ้งๆ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ แดดมาเท่าไหร่มาเต็มเลย เต็มกราบเลย แล้วถ้ากินน้ำธรรมดา บัดทีเนี่ย รู้ถึงความอันตรายมันอยู่ ถ้ากินน้ำธรรมดา มันก็บ่มีแฮงเด้นะ มันก็ต้องกินน้ำเย็น พอกินน้ำเย็นก็มาอันตรายอีก เพราะว่าร่างกายเฮาก็ฮ้อนพอแฮงแล้วเนาะ ก็ไปกินน้ำเย็นพาเข้าไปอีก ก็รู้ถึงความอันตรายอยู่ครับ
จงเข้ามาสู่กองหมดด้วยกัน
แต่มัน เป็นอันตรายที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ ถ้าฮ้อนๆ อยู่แล้วไปกินน้ำธรรมดาพี่น้อง ซ้ำบ่ได้กินน้ำเด้อ
ตรงนี้นะโยมนะ
อันนี้ก็ฟ้าวเร่งใส่เอา ใส่เอา ใส่เอา มันสิได้แล้ว ก็ถือว่าโอเคครับ งานมื้อนี้ ถึงจะเป็นพื้นที่ทุ่งนาแต่ก็ปรับง่ายครับ ก็ถือว่าเรียบพอสมควร เรียบในระดับหนึ่งครับผม ก็เลยปรับพื้นที่ได้เร็วแหน่น้อยหนึ่ง ปรับขานั่งร้านได้เร็วน้อยหนึ่ง ก็มื้อนี้เฮ็ดให้การตั้งเวทีได้เร็วขึ้นครับ มื้อนี้โจทย์ก็บ่ยาก ตั้งจั่งใดก็ได้ ว่าแต่หันหน้าใส่โบสถ์ว่าซั่น จัดให้ครับ
เตรียมความพร้อม
แค่นั้น
เตรียมความพร้อมอะไรบ้าง
เพราะว่าแอ้มสังกะสีมาทาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ จักอีไปทางใดได้แม่นบ่ แต่ก็ต้องรอกรรมการมาบอก เพราะว่าถ้าเป็นหลังบ้านนี่ก็ เนี่ย แอ้มสังกะสีไปทานี่นะ หันไปจังซี่ก็มีพี่น้อง หันไปจังซี่ <laughs> มันเป็นทิศทางที่เฮาแบบ มันฝืนสังกะสีอะนะ มันฝืนความรู้สึกเฮาเวลาตั้งว่า เอ้ย เป็นหยังต้องหันไปทางนี้วะ ประมาณจังซี่อะ ครับ แต่มื้อนี้พื้นที่เป็นจัตุรัสสวยครับ สวยงาม ครับ พ่อค้าแม่ค้าทุกอย่างก็ลงโตครับ สังกะสีออกไปข้างละห้าแผ่นครับ ตรงตามที่เพิ่นกำหนดมา อันนี้ก็กะด้วยตาเปล่าซื่อดอกพี่น้องว่า เอ้ย กลางมันสิอยู่ส่ำใดเนาะ ปกติถ้าต้องการความชัวร์ขนาดนี้คือผมต้อง ผมมีย่างก้าวระหว่างนี่ แล้วก็ไปสุดฮอดต้นไม้พุ้นเลยครับ ได้เท่าใดผมก็แบ่งครึ่งเลย เป๊ะครับ แต่มื้อนี้ก็กะด้วยสายตาเอา แต่ก็ใกล้เคียงครับ บ่ถึงกับเป๊ะ แต่ก็ห่างกันอยู่เมตรอยู่ดอก ก็บ่ถือว่าเลวร้ายครับ
คนเราต้องหมั่นสะสมบุญ
คิดยากแต่ยามถ่ายแล้วแล้ว ที่บ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สองคลิปที่อัพเมื่อเว็นเนี่ย ที่บ่มีคนถ่าย ผมได้ไปถ่ายเอานั่น ก็อยากให้พี่น้องเห็นว่ามันฮ้อน มันฮ้อนขนาดใด ฮ้อนจนแบบสุดยอดเลยครับ เบิ่งตะเว็น 6 โมงแลง แดดจนฮอด 5 โมงแลงเนาะ 5 โมงแลงตะเว็นยังอยู่เปีย โอ้ บักอย่างฮ้อนนะ อัพให้พี่น้องเบิ่งนะ คลิปละเกือบชั่วโมง ทั้งๆ ที่เวทีมื้อเช้าเนี่ยผมตั้งแล้ว เที่ยงน้อยๆ เอง ผมลงได้ตั้งบ่ายโมงกว่าครับ อืดหลายตาหลายพี่น้อง แต่คลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ